ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่ามั่นคงในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบแปดฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหวจงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลาท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าการตรากตรำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์คุณพระเจ้านะคะนี่คือพระวจนะคำของพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราตั้งมั่นคง อย่าหวั่นไหวจงปฏิบัติงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลานี่คือช่วงเวลาของยุคสุดท้ายนะคะมีสิ่งที่ดึงความสนใจมากมายในโลกใบนี้ทุกวันมีการทดลอง มีสิ่งที่ดึงดูดเราออกจากความสนใจในเรื่องของพระเจ้าหรือว่าในเรื่องฝ่ายวิญญาณในการติดสนิทกับพระเจ้าในงานรับใช้หรือในการดำเนินชีวิตที่ไปกับพระเจ้า โลกนี้ก็มีเรื่องมากมายที่ดึงดูดเราออกห่างไกลจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตั้งมั่นคงไว้แล้วก็ไม่หวั่นไหวมีเยอะแยะนะคะค่านิยมของโลกสารพัดที่จะสามารถที่จะดึงเราออกจากความสนใจออกจากการจดจ่อจากพระเจ้าและจากอาณาจักรของพระเจ้ามีหลายคนเลยทีเดียวที่เคยรับใช้พระเจ้าด้วยใจร้อนรนเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามีเวลาที่สงบมีเวลาที่ได้รับพระพรมีเวลาที่ธุรกิจของเขาก็รุ่งเรืองนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าอวยพรถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในการงานหลายคนก็มีคำพยานถึงความดีงามที่พระเจ้าสำแดงความรักหรือช่วยกู้หรือให้เขาได้รับพระพรมากมาย นั่นเป็นสิ่งที่ดีนะคะขอบคุณพระเจ้าเป็นเรื่องที่พระเจ้าก็ปรารถนาที่จะให้เราได้รับพระพรได้รับความเจริญรุ่งเรืองทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกายภาพแต่อย่าลืมที่เราจะเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างการทดสอบทดลองนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างในโลกใบนี้ที่ดึงความสนใจจากชีวิตของเราให้ออกห่างจากการรับใช้การที่เราร้อนรนเพื่อพระเจ้านะคะ ให้เราสม่ำเสมอกับพระเจ้าแม้แต่ตอนที่เราได้รับพระพรเราเจริญขึ้นหรือเราเจริญรุ่งเรืองฉันเห็นหลายคนนะคะที่พระเจ้าอวยพรเขายิ่งพระเจ้าอวยพรเราเราก็ต้องยิ่งหาเวลาที่จะทำดีเพื่อพระเจ้า เราจะไม่ลดบทบาท เราจะไม่ลดงานของพระเจ้า เราจะไม่ลดความสัตย์ซื่อของเราที่มีต่อพระเจ้า เรารักพระเจ้าอย่างไร ก็ขอให้เรารักพระเจ้าแบบนั้นเสมอต้นเสมอปลาย แต่ที่จริงเรื่องของความเชื่อของเราเนี่ยเป็นความเชื่อที่สูงขึ้นทางเดียวนะคะ ไม่ใช่วัฏจักร ไม่ใช่วนๆเวียนๆ เราควรจะเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคริสเตียนที่เหมือนสปริงกดแล้วก็เด้งขึ้น นี่คือชีวิตของคนที่รู้จักกับพระเจ้า คือคนที่นะคะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ทุกสถานการณ์เรามีชัยเหลือล้นในโรมบทที่แปดข้อที่สามสิบเจ็ด ก็ไม่ใช่แต่ว่าเวลาเราได้รับพระพร เราจึงดีดากับพระเจ้า เราจึงรับใช้พระเจ้า เราจึงร้อนรนกระตือรือร้น เราจะไม่เป็นคนเช่นนั้น เราไม่เป็นคนเช่นนั้นหมายความว่ายังไง เราไม่เป็นคนที่เห็นแก่พระพร เห็นแก่ตัว แต่เราจะเห็นคุณค่าของพระเจ้าเสมอ เราเป็นคนที่รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นเจ้าของชีวิต เป็นจอมเจ้านายเป็นผู้ดูแลชีวิตของเรา นะ บางทีพระเจ้าอาจจะสร้างเราอยู่ บางทีพระเจ้าอาจจะยังไม่ได้เลื่อนขั้นเรา ยังไม่ได้อวยพรเราในเรื่องทรัพย์สินอุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะเผชิญอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาก็ยังสัตย์ซื่อ เขายังไปต่อกับพระเจ้า เขายังมั่นคง เขายังตั้งใจที่จะเดินกับพระเจ้า ตั้งอกตั้งใจ ความตั้งใจมันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาดาเนียลก็ตั้งใจจะไม่ทำให้ตัวเองเป็นมลทิน แม้ว่าจะเจอความยากลำบาก เราต้องตั้งใจที่จะเดินกับพระเจ้าด้วย ตั้งใจที่จะมั่นคงด้วย ตั้งใจในการที่จะรับใช้พระเจ้า บางทีการตั้งใจก็ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เจอเจอปัญหา นะ นี่คือความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าอย่างจริงใจ รักพระเจ้าด้วยหัวใจ รักพระเจ้าด้วยความจริงใจ นะคะไม่ใช่รักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าอวยพร เดี๋ยวจะมีบททดสอบเหมือนโยบ มารซาตานมาเยาะเย้ยพระเจ้า ถากถางพระเจ้า บอกว่าก็ใช่สิ โยบรักพระเจ้า ก็เพราะพระเจ้าอวยพรเขาไง ลองเอาบางสิ่งบางอย่างออกไปดูสิ จะรักพระเจ้าจริงไหม พระเจ้าก็อยากจะอวดเราเนาะ พระเจ้าก็บอกว่าลองดูถ้าไม่เชื่อ <laughs> อวดโยบต่อผีมารซาตานก็มีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของโยบ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าโยบก็ผ่านได้ ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ มันจะมีเวลาที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราแสดงความรักแล้วก็ความจงรักภักดีต่อพระเจ้า ตอนไหน ตอนที่เราเจอปัญหา การที่เราจะบอกว่าเรามั่นคงจริงแท้ เรารักพระเจ้าแท้นะ เมื่อปัญหาเกิดขึ้น เรายังจะ รับใช้อยู่ไหม เรายังจะไปต่อกับพระเจ้าอยู่ไหม เรายังจะรับใช้พระเจ้าอยู่ไหม เรายังจะร้อนรนต่อพระพักตร์พระเจ้าอยู่ไหม หลายคนเลยทีเดียวนะคะ การทดสอบการทดลองก็เกิดขึ้น บางคนบางทีเรารับใช้พระเจ้าไม่ได้ต่อไป อย่าว่าแต่เจอปัญหาเลย บางทีเขาได้เงินและทองเยอะๆ ไม่มีเวลามาโบสถ์ ไม่มีเวลารับใช้ ไม่มีเวลาที่จะแสดงความรักต่อพระเจ้า เพราะว่าเรามัวแต่งุ่มง่ามกับพระพร <laughs> แต่เราลืมไปว่าใครให้พรเรา เพราะฉะนั้นก็อย่าให้เราเป็นคนไม่สัตย์ซื่อ แต่ให้เราเป็นคนที่จริงใจต่อพระเจ้า ฮาเลลูยา และถ้าเจอปัญหาล่ะ โอ้ไม่ต้องพูดถึงคนเหล่านี้ขนาดได้รับพระพรยังไม่สนใจเลย ยังไม่ทำดีต่อพระเจ้าเลย ถ้าเจอปัญหาก็ก็คิดเอาเอง คนเหล่านี้จะสูญเสียกำลังใจ แล้วก็เขาก็จะเปลี่ยนไป <laughs> จากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ใช่เรานะคะ เราไม่ใช่คนที่สูญเสียกำลังง่ายๆกับพระเจ้า เราไม่ใช่คนที่เห็นแก่เงิน เราไม่ใช่คนเห็นแก่พระพร แต่เราเป็นคนที่รักพระเจ้าด้วยน้ำใสใจจริง จริงก็จริง ไม่ก็ไม่นะ เพราะว่าเรารักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา เราเข้าใจความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา เอเมน ไม่ว่าเราจะได้ดีหรือเจออุปสรรคปัญหา เหมือนว่าเราจะรวยขึ้น ฉันก็ชอบที่เวลาคริสเตียนแต่งงานใช่ไหม เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะกล่าวคำมั่นสัญญาต่อกันและกันบอกว่า แม้ว่าเธอจะร่ำรวยหรือยากจน หรือเธอจะเจ็บป่วย มีสุขภาพที่ดี ฉันก็ยังจะสัตย์ซื่อ ฉันก็ยังที่จะรักเธอ ฉันก็ยังจะทนุถนอมเธอไว้ในดวงใจ จะสัตย์ซื่อต่อกันจนกว่าจะตายจากกัน นะคะ ก็นี่คือคำมั่นสัญญาที่มีการเจิมและมีฤทธิเดช ก็ขอให้ใครก็แล้วแต่นะคะ ที่แต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันปัจจุบันนี้ให้ท่านจำคำมั่นสัญญา และโดยเฉพาะตอนที่เรารักกันนะคะ เราก็พูดแม้แต่ชี้นกนะคะ ไม่ใช่นกก็ยังบอกว่าเป็นนก ก็ขอให้ความรักดั้งเดิมความสัตย์ซื่อซื่อสัตย์ของเราเนี่ยไปต่อ เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าให้เรามีจิตใจที่สัตย์ซื่อ ให้เรามีจิตใจที่มั่นคง อย่าหวั่นไหว จงตั้งมั่นคงอยู่ อย่าหวั่นไหว จงปฏิบัติงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา ท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าโดยองค์พระผู้เป็นเจ้าการของท่านจะไร้ประโยชน์ก็หาไม่ได้ นี่คือพระเจ้าได้ทรงสัญญากับเรา พระคำของพระเจ้าตอนนี้เหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า พระเจ้ากำลังต้องการที่จะสื่ออะไรบางอย่างให้กับคริสตจักรให้กับคนที่เชื่อพระเจ้าว่าอย่าสูญเสียความมั่นคง อย่าสูญเสียความสัตย์ซื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแม้ว่าเราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก แม้ว่าเราจะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ เหมือนท่านอัครทูตเปาโลนะคะ ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดจนถึงข้อสิบสาม ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังนะคะ เผชิญได้กระทั่งเวลาอิ่มท้อง เวลามีความสุข เวลาเจริญรุ่งเรืองก็ไม่หลงไหล สิ่งเหล่านั้นไม่หลงตัวเอง ไม่หลงอำนาจ ไม่หลงเงิน ไม่หลงเกียรติยังให้เกียรติพระเจ้าเสมอ และเวลาที่เรามีปัญหาก็ไม่ได้สูญเสียกำลังใจที่จะเปลี่ยนไป เราก็ยังอุทิศตัวอุทิศตน เพราะว่าชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงใหม่โดยถ้อยคำของพระเจ้า มีพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นผู้เสริมกำลังเรา เราจึงเผชิญสถานการณ์ต่างๆได้โดยพระเจ้าเป็นผู้เสริมกำลัง เราจึงร้อนรนอย่างสม่ำเสมอ เราจึงอุทิศตัวอุทิศตนแด่พระเจ้านะคะจนพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งบอกว่าเราเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำเกิดผลทุกฤดูกาล แม้ว่าเราจะอายุมากพระเจ้าก็บอกว่าเราก็ยังเกิดผลได้เสมอในพระนิเวศของพระเจ้า นี่คือการที่เรามีหัวใจที่รักพระเจ้า มีชีวิตที่มีความเชื่อแล้วก็ตั้งมั่นคงอยู่เสมอ สัตย์ซื่อซื่อสัตย์กับพระเจ้า ร้อนรนเพื่อพระเจ้าทุกเวลาเนื่องจากเราอุทิศตัวอุทิศตนแล้วก็ให้หัวใจกับพระเจ้า เราจะไม่เป็นคนได้ดีแล้วลืมตัว หรือเวลาเราเจอปัญหาเราก็ทิ้งพระเจ้าไป เราจะไม่ทำให้ด้อยลง เราจะทำให้ดีขึ้น เราจะร้อนรนอย่างสม่ำเสมอ เราจะสัตย์ซื่อ เราจะไม่เป็นคนเช่นนั้น พระเจ้าบอกว่าจงร้อนรนและตั้งมั่นคงอย่าหวั่นไหว ฮาเลลูยาเพราะว่าโลกนี้ก็มีอะไรล่อลวงเราออกจากเส้นทางของพระเจ้า ดึงดูดความสนใจเราระหว่างเรากับพระเจ้า ดึงให้เราออกห่างจากพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นค่านิยมของโลกกระแสของโลก ไม่ว่าจะเป็นความบาปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ พระเจ้าต้องการที่จะให้เรารักพระองค์เสมอต้นเสมอปลาย สัตย์ซื่อซื่อสัตย์ เราเองก็อยากให้คนสัตย์ซื่อกับเราตลอดไป เราเองก็อยากจะเจริญรุ่งเรืองตลอดไป เราเองก็อยากจะได้รับพระพรตลอดไป เช่นเดียวกัน พระเจ้าก็ต้องการหัวใจที่รักพระเจ้าตลอดไป จงร้อนรนเพื่อพระเจ้าทุกเวลาสม่ำเสมอทุกฤดูกาลและทั้งนอกฤดูกาลนะคะเราก็จะไม่หวั่นไหวเราก็จะเกิดผลแล้วเกิดผลอีกนะคะบางคนรับใช้พระเจ้าเพียงในเวลาเจอปัญหาเป็นเหตุให้เขาที่จะเปิดใจกับพระเจ้ารักพระเจ้าแล้วก็ร้อนรนแล้วก็สม่ำเสมอกับพระเจ้าอย่าเป็นคนเช่นนั้น จะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ขอให้เราสัตย์ซื่อเรากำลังกระทำดีต่อพระเจ้าเรากำลังทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราทำทุกสิ่งโดยการถวายเกียรติแด่พระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราจะไม่รับใช้พระเจ้าแค่เพียงตอนเรามีปัญหาหรือเราเปิดใจเรารักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นตอนที่พระเจ้าช่วยเหลือเราหรือตอนที่เราได้รับพระพรแต่เราจะรับใช้พระเจ้าทั้งขณะที่มีปัญหาและไม่มีปัญหา เราไม่รับใช้พระเจ้าตอนที่เรามีปัญหาร้อนรนตอนที่เรามีปัญหาเพราะว่าเราต้องการใช้พระเจ้าเป็นเครื่องมือนำเราออกจากปัญหา เราจะไม่ทำแบบนั้น แน่นอนพระเจ้าจะช่วยเราอยู่แล้ว แต่เราจำเป็นจะต้องรักพระเจ้าอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะบางคนนะคะรักพระเจ้าตอนพระเจ้าตอบคำอธิษฐานหลังจากนั้นก็ค่อยๆห่างเวลามีปัญหาอีกก็ค่อยเข้ามาอีกเหมือนบทเพลงที่เราเคยได้ยินนั่นแหละยามมีปัญหาร้องเรียกหาพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็สอนท่าทีเราว่าเราจะรักพระเจ้าต่อไปแม้ว่าจะไม่เจอปัญหาเราก็ยังเรียกหาพระเจ้าเราก็ยังรักพระเจ้า ให้เราเป็นคนสัตย์ซื่อให้เราเป็นคนร้อนรนเพื่อพระเจ้าทุกเวลาไม่ใช่ตอนที่เรามีปัญหา ไม่ใช่เพียงแต่เราต้องการพระเจ้าตอนที่เราอยากจะออกจากปัญหานั้นๆ พวกเราจำเป็นจะต้องนึกถึงพระเจ้าระลึกถึงพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าเสมอเพราะว่าท่านเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราผู้ทรงสร้างเราผู้ทรงตายไถ่บาปเรา เอเมนเพราะฉะนั้นก็อย่าให้เรามีท่าทีแบบนี้ต่อพระเจ้าแต่จงเป็นคนที่สัตย์ซื่อซื่อสัตย์ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าจะเห็นหลายคนตอนพระเจ้าช่วยเราเรื่องปัญหาต่างๆเมื่อเราออกจากปัญหาได้แล้วพวกเขาก็หายตัวไป หลายคนเจ็บป่วยพระเจ้ารักษาหายนะคะแต่ไม่เคยกลับมาขอบคุณพระเจ้าและไม่รับใช้ด้วย และก็ไม่ให้เกียรติด้วย นะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตสลุยสลายไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นก็อย่าให้เราเป็นคนเช่นนั้นขอให้เราที่จะมีความสัตย์ซื่อนะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน นะคะ อย่าเป็นคนคดในข้องอในกระดูก อย่าเป็นคนสองใจ อย่าเป็นคนไม่สัตย์ซื่อ เราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรม เราเป็นคนที่มีความชอบธรรมของพระเจ้า มีพระลักษณะของพระเจ้า นะคะ อยู่ในชีวิต เอเมน เพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง นะ บางทีเราต้องเข้าใจนะคะ พระเจ้าเองก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร แต่พระเจ้าเรียกร้องให้เราตอบสนองพระเจ้าด้วยหัวใจด้วยความรัก พระองค์ทรงรักเราก่อนอยู่แล้ว เราอย่าหายตัวไป จนเราต้อง <laughs> นะ ต้องได้ตามหา พี่เลี้ยงได้ตามหา หัวหน้าเซลล์ได้ตามหา ผู้รับใช้ได้ตามหา ว่าเขาไปอยู่ไหนทำอะไร ไม่ใช่เราเจอกันแต่ตอนเรามีปัญหาเราจะเจอกันตอนที่มีความสุขสบาย เรารับใช้พระเจ้าด้วยกัน ชนะไปด้วยกัน ทุกข์ด้วยกัน ลำบากด้วยกัน มีพระพรต่างๆนานาด้วยกัน นะคะ นั่นคือสิ่งที่เราจะเผชิญไปด้วยกันกับพระเจ้า เราเผชิญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังเรา แม้ว่าเราเจอปัญหาเราก็จะยังรับใช้ เราก็ยังไปต่อ แม้ว่าเราสุขสบาย เราก็ยังรับใช้ เราก็ยังไปต่อ นะคะ เราจะไม่บอกว่าเราไม่มีเวลาให้พระเจ้าอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเรายุ่งมาก อันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้า เพราะเราติดกับพระพร เราไม่ได้ติดกับผู้ให้พระพร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา อย่าให้อะไรมาดึงความสนใจของเรา หรือมาดับความร้อนรนและการอุทิศตนของเราต่อพระเจ้าถ้าเรายอมให้สิ่งอื่นมาดึงความสนใจของเราออกห่างจากการปฏิบัติจากความสัมพันธ์ที่ดีงามกับพระเจ้า เราก็ไม่ได้เป็นคนที่มั่นคง เราก็กลายเป็นคนที่ถูกเคลื่อนที่ไป เราก็เป็นคนที่ย้ายตำแหน่งไม่รู้จะย้ายขึ้นย้ายลง หรือบางคนก็ย้ายไปอยู่อีกอาณาจักรหนึ่ง ก็คือพระเยซูไถ่เราออกจากอาณาจักรแห่งความมืดมาอยู่ในอาณาจักรแห่งความสว่างแล้วหลายคนไปต่อไม่เป็น ไม่ได้เข้าใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณ ไม่รักษาความเชื่อ ไม่รักษาการเจิม ไม่รักษาไฟ ไม่รักษาความร้อนรน ไม่มั่นคงต่อพระพักตร์พระเจ้า เป็นเหตุให้เขาถูกย้ายที่ลงไปต่ำ นะคะ อยู่ไปในอาณาจักรเดิม อาณาจักรแห่งความมืด อันนี้ต้องระวังนะคะ แม้ว่าเราอยู่ในโลกนี้ก็จริง แต่เรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา เราเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ติดสนิทกับพระเจ้าสัตย์ซื่อซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้ากล่าวว่าจงตั้งมั่นอยู่อย่าหวั่นไหว เมื่อเราตั้งมั่นคงอยู่ในการติดตามพระเจ้าในการรับใช้ศัตรูจะยิงลูกศรมาใส่เราขนาดไหน เราก็ยังจะตั้งมั่นคงอยู่ได้ เราก็ยังจะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารได้เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเรามีฤทธิ์เดชของพระเจ้า เรามีความสัตย์ซื่อ เรามีความเชื่อ เราเป็นคนที่มั่นคงมั่นใจ เราจึงปฏิเสธสิ่งที่จะมาทำให้เราหวั่นไหวได้ฉับพลัน ฮาเลลูยา พระคำของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สิบ นะคะ ก็บอกกับเราว่าถ้าเจ้าอ่อนล้าในวันยากลำบาก กำลังของเจ้าก็น้อย เพราะฉะนั้นเมื่อทุกสิ่งดำเนินไปอย่างเรียบร้อยนะคะ ก็จงตั้งมั่นคงอยู่ และเมื่อเป็นเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบาก อย่าเปลี่ยนไปจากที่เราเป็นนะคะ เราเป็นคนของพระเจ้า เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เราเป็นลูกของพระเจ้า ก็อย่าไปเปลี่ยนฐานันดร ใจเย็นไว้ มั่นคงไว้ อย่าหวั่นไหว ถ้าเราท้อใจในวันเคราะห์ร้าย กำลังของเจ้าก็น้อยลง นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราท้อใจในเวลาเราเจอปัญหา เราจะขาดกำลัง เราจะไปต่อไม่ได้นะคะ ยิ่งท้อยิ่งพึ่งพระเจ้า ยิ่งอยู่ใกล้พระเจ้า ยิ่งติดสนิทกับพระเจ้า ไม่ใช่มีปัญหาแล้วออกห่าง เราจะมีกำลังมาจากไหน มารซาตานก็ได้โอกาสได้ทีขี่แพะไล่ <laughs> ก็อยากจะพูด <laughs> บางทีก็ไม่ถนัดหรอกแต่ก็ชอบ มันติดหู คนเฒ่าคนแก่ก็สอนเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ พี่น้อง ไม่ใช่ว่าเราอยู่ในโลกใบนี้จะไม่มีอะไรดึงเราออกจากทางของพระเจ้า มันมีทั้งเวลาที่สะดวกสบาย ทั้งเวลาได้รับพระพร ทั้งเวลาที่เราทุกข์ยากลำบากนะคะ มารซาตานก็ใช้ทุกรูปแบบในการที่จะทำให้เราเปลี่ยนไปจากการที่เราร้อนรนอยู่รักพระเจ้าเสมอต้นเสมอปลาย มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนละคนได้ด้วย ถ้าเราไม่สัตย์ซื่อ ถ้าเราไม่มั่นคง ถ้าเราไม่หวั่นไหวนะคะ ต่อพระพักตร์ของพระเจ้านะคะ เราก็จะสามารถยืนหยัดได้ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เรายังถูกกำหนดว่าเราเป็นคนชนะแม้ว่าเราจะเผชิญความอิ่มท้อง แม้ว่าเราจะเผชิญกับความหนาวเหน็บ แม้ว่าเราจะเผชิญกับความเจ็บไข้ได้ป่วย แม้ว่าเราจะเผชิญกับความเจริญรุ่งเรือง แม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่ เราเป็นคนสะเทินบกสะเทินน้ำ เราเป็นคนที่ถูกเรียกให้เป็นผู้ชนะเสมอ เรามีชัยเหลือล้นโดยพระเจ้าเอเมน เรามีคุณภาพขนาดนั้น เราไม่ใช่เป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอก เหยาะๆแยะๆ ไม่มั่นคง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คุ้มดีคุ้มร้าย อันตราย เราต้องเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย รักพระเจ้าอย่างไรก็รักพระเจ้าแบบนั้น สัตย์ซื่อ ทั้งคำพูด ทั้งใจ ทั้งวาจา ทั้งความเชื่อ ทั้งท่าทีภายในและภายนอก ต้องสอดคล้องกับพระวจนะ คนเช่นนี้นะคะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้เอเมน เพราะเขาไม่ใช่คนภาษาบ้านเราก็พูดกัน คนจิกลิกจอกหลอกนะคะ อันนี้ก็เป็นสำนวนที่เราพูดกัน ความไม่มั่นคง คนเป็นคนที่ไม่จริงใจ พระเจ้าไม่ปรารถนาให้เราเป็นคนเช่นนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้อยู่ในโลก เราจำเป็นจะต้องมั่นใจในพระเจ้า ว่าพระเจ้าอยู่กับเราเป็นใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก ใหญ่กว่ามาร ใหญ่กว่าปัญหา ขอให้เราเชื่อพระวจนะ เชื่อแบบไหนได้แบบนั้น คนที่ไม่มั่นใจกับพระคำกับพระเจ้า ก็เป็นเหตุให้เขาไม่มั่นใจกับใครเลย ไม่จริงใจกับใครด้วย นะคะ ไม่น่านับถือ ไม่รู้ว่าจะเล่นงานเราเมื่อไหร่ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ให้เป็นวิญญาณที่จงรักภักดีต่อพระเจ้า โคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบสาม ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ เราทำอะไรกับพี่น้อง เราต้องรู้ว่าเราทำต่อพระเจ้านะคะ เราต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อซื่อสัตย์ เราต้องรู้นะว่าพระเจ้าอยู่กับเราอยู่กับเขา ทุกสิ่งที่เราทำเราต้องจริงใจต่อกัน รักซึ่งกันและกัน ถ้าเราทำนะต่อมนุษย์ได้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าชิวๆ เพราะพระเจ้ามองไม่เห็น แต่สิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่มองเห็น ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่สาม พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ เราไม่สามารถที่จะมองเห็นพระองค์ด้วยตาเปล่านะคะ โคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบสี่ ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จ เพราะท่านกำลังรับใช้พระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ ต้องมั่นใจนะคะว่าเราเป็นผู้ได้รับมรดก อย่าหวั่นไหวนะคะ พระเจ้าเป็นเจ้าของโลก เรานะไม่ใช่ สักวันหนึ่งเราจะต้องจากโลก แต่พระเจ้าเป็นเจ้าของโลก และพระองค์เป็นนะเจ้าของชีวิตเราด้วย ขอให้เราสัตย์ซื่อต่อจอมเจ้านายองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าอ่อนละอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณจงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า โรมบทที่สิบสองข้อสิบเอ็ดนะคะ ใครที่อ่อนละอาอยู่ วันนี้พระเจ้าก็เตือนเรา จงมีจิตใจกระตือรือร้น เราทำดีกับมนุษย์เนี่ย เราก็ยังทำได้เลย และเราก็ยังภูมิอกภูมิใจใช่ไหม คนที่ถูกกระทำดี เขาก็ยังมีอะไรที่จะให้คุณเลย อย่างน้อยเขาก็ชม อย่างน้อยเขาก็ โอ้ ปกป้องคุณละ นะ อย่างน้อยเขาก็อยากจะคิดถึงคุณเวลาเขามีอะไรดีๆ ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด เมื่อเรารักพระเจ้า ปฏิบัติพระเจ้าด้วยน้ำใสใจจริง ทำดีต่อพระเจ้า มั่นคงกับพระเจ้า แม้ว่าเราเผชิญความยากลำบาก บางคนเราเจอความยากลำบาก เอ่อ ใช้คำพูดไม่ดีกับตัวเอง อยากตาย เรากำลังดูถูกพระเจ้านะคะ เรากำลังบอกว่าพระเจ้าไม่มีน้ำยาดูแลเราได้นะคะขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเรียนรู้เข้ามาหาพระเจ้าง่ายนิดเดียวฉันเห็นบางคนเนี่ยแขนขาเขาพิกลพิการเขายังไม่อยากจะตายเลย เอ่อ เราคงจะทราบดีคุณนิกนะคะ ยังไปให้กำลังใจคนที่มีครบบริบูรณ์สามสิบสองประการ อือหือ เพราะฉะนั้นให้จิตใจของเราเข้มแข็งให้จิตใจของเราตั้งมั่นคงไม่หวั่นไหวอุปสรรคปัญหาสร้างเราเท่านั้นไม่ได้มาฆ่าเราความสะดวกสบายก็อย่าให้มันมาฆ่าจิตวิญญาณของเรามาทำให้เราเนี่ยเหินห่างจากพระเจ้าแล้วก็หลงลืมหลงไหลไปในโลกใบนี้หลงไหลพระพรจนลืมว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของชีวิต จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงสู้ทนต่อความยากลำบากจงขมักเขม้นในการอธิษฐานนี่ไงเอเมนขอพระเจ้าช่วยเรานะคะเวลาหมดหมดเวลาข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรให้เราคงความร้อนรนเพื่อพระเจ้าไว้และก็ตั้งมั่นคงอยู่ไม่หวั่นไหวจงปฏิบัติงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา เพราะว่าเรารู้ว่าสักวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมารับเรารับคริสตจักรขอพระเจ้าให้เรามีวิญญาณที่สัตย์ซื่อมีท่าทีที่สัตย์ซื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อวยพรค่ะ
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
นะคะ
ปีนี้